สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศไทย มื้อนี้คือเก่า มื้อนี้มาพบกับน้องโย่ง channel มื้อนี้มาพบกับรายการลี่กิน EP ที่ 3 เด้อบัดนี้ ลี่กินในป่ามื้อนี้พี่น้อง ในป่ามื้อนี้ เบิ่งเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งสิ มื้อนี้กะเพราถาด 2 กิโล มื้อนี้ 2 กิโลกับไข่ต้มยางมะตูมหวานๆ กับซอสโซยุ โซยุ มื้อนี้ นำเด้บัดนี้ ลี่กินพี่น้อง งานบ่อิ่ม ลี่กินก่อนมื้อนี้ ลี่กินก่อน ลี่กินเด้มื้อนี้ ลี่กินเด้มื้อนี้ คักเสยพี่น้อง คักเสยบั้งนี่ มา มา มาลี่กินกับน้องโย่ง channel เด้อมื้อนี้ ลี่กินในป่าเด้อมื้อนี้ ย้านบ่อิ่ม ย้านบ่อิ่ม เบิ่งไข่ยางมะตูม เบิ่ง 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 อื้อหือ อื้อหือ เพิ่นว่าเด้ มะตูมหาย อื้อหือ มีคนมาลี่มาญาดด้วยนี่ มีคนมาจอบหาแย่งตัวแถวนี้เนาะ นำก่อน นำก่อน ตรงนี้จะคำรู้ยางมะตูม เบิ่งบัดนี้ อื้อหือ ยางมะตูมเน้นๆ เลยเนี่ย เบิ่งครับ คักเสยพี่น้อง คักเสยบั้ง ตามด้วยคำใหญ่เลย สำหรับผู้ใดที่ยังบ่กินข้าว ข้าวงาย มาลี่กินกับน้องโย่งเด้อมื้อนี้ โอ้ย ทีเด็ดนี่ ทีเด็ด บ่เบิดจักสิว่าจั่งใด บ่เบิดก็ยังแต่ฮอยแหละ ฮอยถ้วยแหละ นี่ คำลืมโลกเขาเอิ้นคำนี้พุ้นนะ โอ้ เกิบเข้าไปนี่บ่แม่นปากคนนี่ ว่าปากควายเด้อพี่น้อง ใหญ่หลาย นำเป็นหน่วยเลยบัดนี้ ยางมะตูมเนี่ย เอาแบบเจาะก่อนเนาะ เจาะก่อน เจาะก่อนนะ เจาะ อื้อหือ หอยลวก อื้อหือ เป็นหน่วยเลยบัดนี้ เบ้ย เยิ้มๆ เยิ้มๆ ป่าแถวนี้ โอ้ บ่มีลมเลยว่ะ ป่าแถวนี้พี่น้อง แฮ่งกินเหงื่อแตกเลย แต่พอดีย่างไปเจอลำธารมาเมื่อกี้นี่ เจอลำธารกับแก้ว จะได้ตักน้ำมากินบ่ทัน โอ้ บ่รอดเด้มื้อนี้ ย่างไปเจอลำธาร เจอแม่น้ำพอดีเมื่อกี้นี่ เจอแม่น้ำ โอ้ น้ำใสใจจริงเลย ต่อพี่น้อง ต่อ มื้อนี้ อย่ายอมเขา เฮาอย่ายอมเขา ได้ยินเสียงยังเสียงคนสิมาญาดเด้พี่น้องบัดนี้ เสียงกุกะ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 อยู่นี่ อย่าฟ้าวมาญาดเด้อ ฟ้าวมาญาดเด้อ เดี๋ยวจ่งมาให้ดอก เห็นว่าก็ได้ สำหรับคนที่ติดตามช่องน้องโย่ง Channel น้องโย่ง Channel ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ สำหรับไผที่เข้ามาเบิ่งใหม่ หรือว่ามักคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโย่ง Channel นำนะครับ แต่ตอนนี้ได้ยินเสียงคือจั่งคนสิมาญาดนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
คัก